พากันลมบ่พวคือบ่ได้ใหญ่สิบุ่มบ่ตะบานเ็จลมไหนลมไหเลยบานเเล็กน้อยบานนี้เอาแล้ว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 อการน่าตบา้องยองขึ้นบอยอขึ้นได้ต้องให้อุ้อยางเดียวแม่น้องตุ๊กแม่ไม่อามอนพอจ่อยไปเอายันเข่าเอ้ bỏ khi lợn vẫn có bò là áo khâu phả cả bò đấy ừ, bò mòn bò hoa chay bò hoa là khấn chào nè áo lau nè áo vẫn có cuộn tụng đấy à tô lương đấy nè Bao đi bộ mưa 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 mưa bộ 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 mưa mưa bộ mưa mưa bộ mưa mưa bộ mưa mưa อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆครับก็ว่าคนเครื่องลงอีกแล้วคนเครื่องลงมาให้ยังอีกแล้วนี่ยาบนะแล้วคือเรายากลับหรอเปล่าแม่เรากินน้ำส้วง

นั่นได้แต่บอได้มีเงินได้มีแต่เงินเติมน้ำมันนี่ได้นี่ลูกหลานเล่นมาตลอดมีแนวหายเนาะเอ้หมดแจกแจกไปเอ๋อแจกกตบว่าได้จังแจกเมื่อแจกลูกแจกหลานผู้อยู่เพื่อนผูกมันเหึอนต่เมื่อน้ำกันเมื่อกูค้นนี่แหละเอยไม่ทำนี่เอยจะขายสำนักเนาะขายสิเมื่อน้ำเนี่ยนี่ว่าออกมาแล้วเมื่อไหร่จะกลิ่นหลาเงินแห้งเมื่อกันบอกรือเนาฮะรื้อเนาะเมื่อกันไปเนี่ย มืนันมื่อเดิรึนไปไหนใจเห็นได้เนาะหัวห้าลตาเข้าบอมมีค่ะคือน้ำมันเออให้จุ่เติมเนาะไอ้เมื่อน้ำกันพุ่นเนี่ยมันยังไงมันเชื่อมนุ่มๆกันปูท้ายรถไหนเรานอนกับียเราเลยเราจะได้นอนเมือไอ้ครเขาอช่านวยราวญาติเราฮข้าาในนะมันเมาเอ่ห้คนเมาอยู่แล้วไข่เขาชบเป็นปูท้ายรถนะเขาเ่มันเมื่อนั่นอธิบายให้ทั้งพ่อทั้งแม่เราพังคักแม่ตกเตะกัน มันเรียบร้อยป่เรียบร้อยแต่เข้าใจกันบัดทุกคนจะกิงใครลูกก่อนบัดอย่างเงี้ยห็นชนะนั่นโ็เอิญฝ่ายกตเตตีซีตีห้าวัดยังอย่างเนาะไปยินกาบมันน่ะโหดแท้โหดแท้กินนกกระเบนแล้วในวัดรวยแล้วให้เป็นว่าค่อยแล้วเปิดก้อนค่อย ั้งเราอยากกินแบบนี้จะหน่อยเคนี่ะมนปรแปร์ได้เคสนี่ชิมโปรแ์ก่อนจ้นะแ้งแล้วดูแลื่อตื่นออไปโยบออไปมัเป็นนี่กจอยเป็นื่อนสบายขึนนเห็นแป่อเอเห็นเคสแบบนี้ดีทุกขันอนนี่แรกเพราะว่ามันนักไปเรื่อยถ้าเอาจังอยากเอาเมื่อนะาคัวะพวกอย่างหนึ่งหอยอุ้แห้งวันนี้นะ มาจอยบ่ม้าตดเย็บจอยเชนเอวเขกันกบานใหม่คำตองรหีกไหนเป็นไปนะพอเราจนเงาเออเลยหมดเราหมักกินกับไข่ไล้มัวเป็นมัวเราจนจน้ติดทองแล้วหังียัวจะนนอยัเีย มากินท่อนี้ว่ามันอี๋มื่อนั้นแล้วว่าไทยมือนี่เนาะมาหิวเข่าอีกเมื่นแล้วว่าไทยเี่แล้วว่าไทยเป็นนบบเช่นเจ้าโทรศัพท์เดี๋ยวเขาเจ้าลองโทรหาะนี่พี่น้องเรายกให้เราคุยกันให้เบิ่งใส่ชิ้มเงื่อเอามาบ่อรถลายมือโดยบ่เมื่อในอะไรกันให้บอกความจริงแล้วเนาะแม่์เม่์ก็มันต้องถ้าบอกบ่เมื่อเราบ่เมื่อถ้าบอก่เมื่อเราบเมื่อผู้ใหญ่เพิ่นตั้งความหวังไว้เนาะมันนี่เนาะบ่เพิ่นถืเมื่อ ันบ่เมื่อเมื่อนี้เมื่อหนาเลยบ่เมื่อบอกยังเยอะอาพี่นอนเจ้าแล้วปูทดให้แล้วก็เสียงบุมตะไก่เนาะว่ามันโมได้ฮ้อนได้ขี่รถเนาะฮ้อนกับเย็นอยู่มันลมพัดลมพัดนีเองอากาศก็พูดทนได้ฮ้อนกันได้เนาะยามนี่ดวงแดดโอนลมเช้ามาก็ใช่ไม่หมดกินไข่บ้านนะกินทอดเปลือกไข่กินทั้งเปลือกที่เ่าพอแค่เอาคอนเทนต์ได้แล้ว กินจนมดเปลือกเสียเงินเล่นหวยแพทกินมดเปลือกไข่มดเปลือกฝูโรตเกราฮะรักกินไข่และเบิดเปลือกแล้วแล้วก็นั่นล่ะเหมือนความสิ่งใให้นะเด็กลงเด็กเกิดกินนะ เดิกไปไว้ทากระเจาะหัวจไไุดปูที่นอนแล้วก็มอนอยังขึ้นมาใช่กลิบกับนอนละ่ะ Hòa bộ đáy đấy, bốc Ấn ta có mưa rồi Bà vào bà ơi trời nào xoài đấy là chip lên đi Khỏi giật, không khuyên lột nữa, bộ đáy khuyên lột Anh Chị thay cùng nhau, nhau thôi. Mị này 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 จาเลี้นี่แหละจ้า่ต้องถักใรดอกว่าไปจะมาใช้ถักที่บ้านมเลียนใช้กับมา่เลยะจอยห้อมแก้มให้กำลังใจบ่ตร้งสีเมือหอมแก้มให้กำลังใจไม่ลุงจอยลาจังสีเมือนะั้งติกง่ายๆซะห่างาพี่น้องเขาแต่ตั้งสตี้ไม่ยูเอนดีชางเป็นปเย กินนมอ้พอจ้อยชักให้เราใส่ความคิดได้เหเราอยากกินนมหัใช่ควคิดใช่พอั่งจีบไปแล้วเจ็คิดถึงเติบแล้วเราจับมาชิแกนได้ที่นี่วะแมนพอรู้แกินเหมอนนีองว้าวว้าวไทยบาทนะไทยปินไทยใ่พอจอยว้าวไทยปินเชื่อวานพอแพ่แล้วเนาะ trong nè không có thai vẫn khó nát nó hay không hãy ý khó chai lọt này đỏ đấy đấy ใช่สมองอีกแล้วมันมูมีรอดมันใช่สมองอีกแล้วชงพลักินหาพ่อจ้อยจังหน่อยนี่อัดไปคื้นเราอึ้งแล้วกนขอแผ่น้อยึ้ลจะมาเห็นมันี่อึ้งเลยอยากกำมลอเล้วยันกินยาเลยเล่าอัดผาได้บให้กินได้ยไนของเละของเล่นมาได้ใช้นะ ชื่อวันนี่เด้เขาว่เราพาถึงไปวันนี่เลยนาดเราชื่อเช้านี่นาเชานี่วันนี้ก็คือเห็นจับนำตลาดบริษัทเบอย่างจับไปซื่อเนาะไปเลยรอบ่น่ะไปซื่อบ่น่ะงานนรกพอเราเข่านั่เาเสือพี่นี่เด้วยหมดจะยชื่อเวลาใหมันสวายใเตียงเลยไปไปช่อรถนะ เพื่อเมื่อหอดเพื่อเมื่อหอดบ้านเจ้ากับเพื่อคุยกับพ่อกับแม่เจ้ามันเฮงเชิงนะนี่เออทำมาจ้อยโจงทีแห่เพื่อที่หาแล้วบันเนาะพอลูกแผ่แเรียบเยคขนไปขนไปแล้วก็บขนไม้ได้แล้วนะ เฮ้ดีมากินนมเฮ้ยว่าสุดแห้งแบบอันเท่นะแห้งเห็ดว้าวอะไรแห้งเต้เห็ดเท่ไปนะลูกไก่เด้บาทนะพอจอยเลยนะบมมีหมอนบ่เด็ดเลยเอามานอนได้จะเจ้าเพื่อหอดไก่ได้

ัวคือบไดงา่อ้บตบานเร็จลบ้าอ้ียนเล็กน้อยเอาแล้ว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 บอยน้องขึ้นได้ต้องให้อุ้มยางเดียวแม่น้องตุ๊กแม่แม่นอามอนพ่อจ้อยไปเอาไปกับเข่าเอ้

ข้ามารีพอแย์จะออกมาถ่ายคลิปเห็ดเพียงชนะบว่าเดือดอีกแล้วเบาเบานีนพอแย์เมื่อเป็นยังไง๋อนนี้นะเจ้าคือเดือดจะข่อยนะหนีบหมไปน้ำกันหม่ไปน้ำกันน้เดือดใช่ไหมนี้เยอะไปครับรถไปไว้ห้านจกึมบนี่ขึ้นรถน้ำกันบ๊อนในคนบ๊วยไหลมาจอยก็ไม่มดแล้วนั่งอยู่ไทย จอดไว้ฮะนมันชงมันสายดอกมานะแดฮะปครับขับรถจักไปโอเคผู้เดียวสักก้อนตอนไหเอาโอเคเด้ขอสิออกรถหลอได้ยามเมียเจ้าจะหเมียโดดเด้อ เอ๊บาทนี่พี่น้องอทีมงานลัางค่าเกมเตรียมรถไปแล้วก็จอยนั่งทั้งหลังเพราะว่าเมียเราเมาเข่ามาในรถแห้งหากแล้วพี่น้องอ้วกแตกแล้วท่านเมาเมื่อกี้ทางในนะสิบอกงนี่นะ พี่น้องเลยเดินทางกันบ่ายหน่อยไปแล้วทุกทีน้องไอยทีมงานเอารถไปพาคก่อนเนาะไปรับทีมงานสักก่อนก่อนสิไปทางไหนก็ดนไ,ได้สั่นได้ได้ทีน้องไว้ต้องไปเป็นทีมเมื่อส่งบนเดียวให้ว่ามาจอยก็แม่หมดนั่งข้างหลัง ใช้โม th th ่โม่โ่ไปปะใช่น้องเับคือเห็นมันแค่นั้นโมไปเบาก็ได้เจ้าูำทีเปี่ยนกล้องนั่นก้องนี่ะรึบาอยู่โม่ไปวโม่นะโอบ่ไปหรอวะโม่ไปเมื่อไรโ่ไปโอ้มาขึ้นรถใช่รแค่เราอยู่ห้องเราอยู่ห้องฮะขึนมะใช้ถอดไม่ถถอดอันนี้เลยทีเดิมเปิดแคปปะ ถึงเิงเาไปดีไปดีเอคนมักเมารถเลยกนังทางหนอย่าเฮาอันนี้ล้วก่อนนี้ชมว่าคนมมีรถเนาะจักหยั่งง่าะดีน่อยเนาะฮะง่ยนี้เออไปถือก้อนนันนี่ไปย่านวามีกูจากอันนั้นน้ำุญวนี่มัน เขาจังเงยจากเมื่อพ่อแม่เพิ่นว่ามันเป็นอย่างมากอะแค่เลาะเงี้ยแค่ขายได้เนาะบอสเนาะเอาโอเคก่อนจะจบคลิปก่อนครับรถก่อนนะบาทนี่ยตั้งใจขับรถเนาะเป็นทางที่ยางรถค่ายอ่อนว่าจะหาหันสูบรถบอกเห็นที่นี่เลาะมาทั้งหน้าหน้านิมีเนาะเอาโอเคพี่น้องคลิปนี้กับพ่อเพื่อนเพื่นสิทายเบิงเด้อจะจบคลิปสามนี้แหละเนาะสบายดีเด้อ